ม อัน <laughs> ของเจ้าผ่านของคุณดาผ่าน ได้พร้อมกันทั้งสองอันซะซั่น <laughs> สวัสดีค่ะสิบล้านดวงใจ <laughs> เอาเอาให้มันได้พร้อมกันได้พินสองอันเลยซะ <laughs> เวลาเจ้าแจ้งไปบัดนี้เจ้าชัวร์ๆเด้อกันเจ้าเฮ็ดของเจ้าผ่านแล้ว <laughs> ให้มันได้ชัวร์ๆให้มันเที่ยเดียวให้มันนั่นโลด ให้มันได้โลดขอบคุณสิบล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆมันจั่งค่อยบ่อั่นยาก ซ่อมผมยังบ่ผ่าน ช่องผมยังบ่ผ่านแต่กรอกบัญชีเรียบร้อยแล้วโอ้บ่เป็นหยังซั้นน่ะกรอกบัญชีเรียบร้อยแล้วก็รอผ่านอย่างเดียวบ่เป็นหยังดอก น่าสิมา <laughs> สงสัยมาพร้อมกันแน่นอนเลยค่ะนะ <laughs> สงสัยมาพร้อมกัน <laughs> กรอกบัญชีเรียบร้อยแล้วบ่เป็นหยังดอกบ่มีปัญหาดอกหั้นน่ะแม่นบ่ผ่านเราก็กรอกได้ตั้งแต่ของข้อยแต่ก่อนบ่ผ่านข้อยก็กรอกคือกันสงสัยมาพร้อมกันสองฉบับเลยมั้งพร้อมกันสองฉบับเลยได้แล้วบัดนี้ก็สิได้อั่นกรอกรหัสพินเข้าไปก็ได้เงินดอกบ่โดนจักเม็ดคันได้อั่นเหรียญหลายเท่าใดแฮ่งได้หลายเบิกทีเดียวห้าหมื่นหกหมื่นพู้นเป็นหยัง <laughs> เป็นแสนพู้น <laughs> ของผมยืนยันตัวตนใช้บัตรประชาชนเรียบร้อยโอ้ดีดี Hello my friend Lucy thank you you so much welcome the my house โรงเรียน thank you happy to see you here thank you มาแล้วมาแล้ว my friend ข่อย Lucy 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 มาแล้ว come back แล้ว Lucy ข่อย Lucy ข่อย come back แล้ว come back come back ชวนลูซี่มาเที่ยวประเทศไทยอยู่นี่ คนกำลังเข้ามาเที่ยวประเทศไทยหลายช่วงนี้ ประเทศนอก หลานข้อยก็สิมาจากประเทศนอกคือกัน เห็นตั้งแต่แม่ข้อยเว้าให้ฟังว่าเขาสิมาจากประเทศนอก เขาไปได้ผัวอยู่สวีเดน หลานก็บ่ใกล้ชิดกันดอก เขาบ่ให้หัวซาเฮาดอก แต่ว่ารู้จักแต่ว่าเป็นลูกเป็นหลานซื่อๆ เขาไปได้ผัวอยู่ต่างชาติ อยู่สวีเดน เขาก็บ่หัวซาเฮาดอก เขาก็หัวซาแต่แม่เขาพู้นน่ะ อืม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณอั่นคุณเปรมเด้อ คุณเปรม ขอบคุณคุณเปรม ลูกหลานเขาไปได้ผัวฝรั่งเขาฮ่งมีดีได้อะ เขาบ่นั่นเฮาดอก ขอบคุณหลายๆเด้อน่าที่เจนนั่นคุณนั่นลาลาเพิ่นมาฮอดมื้อนี้ตั่ว เพิ่นมาฮอดแต่เช้าแล้วติมื้อนี้สามสิบเพิ่นว่าเพิ่นมาฮอดหกโมงเช้าเพิ่นแจ้งข้อยมื้อวานนี่ มาจากฟินแลนด์มาฮอดหกโมงเช้าว่าซั้นเลาว่า มาฮอดหกโมงเช้า พี่น้องเขาเจ้าไปรับ พี่น้องเขาเจ้าไปรับ เพิ่นบอกให้ข้อยเขียนที่อยู่ไปให้ข้อยบ่ทันได้เขียนไปให้เพิ่นอยู่นี่ ให้เพิ่นพักผ่อนจักหน่อยก่อนจั่งค่อยสิเขียนที่อยู่ไปให้เพิ่น เพิ่นสิเอาอั่นแยมมาให้กินเพิ่นว่า ช่องผมได้ห้าสิบเหรียญแล้วป้า มาได้ไง มาได้จากคุณดาล่ะ <laughs> เอามาจากคุณดาล่ะเนาะ <laughs> เพราะว่าเจ้าเฮ็ดเป็นชื่อนั่นเด้ <laughs> มันก็สิจั่งซั้นตั่ว